ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 039 456ครับเลขล่างก็ออก 94เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับเซียนไชยวานพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด 4 กับ 5 พี่น้อง ครับชุดวิ่ง3 4 5 6 7 8ครับเพิ่นไปเน้น4 7 4 8 5 7 5 8พี่น้องออก56ตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับส่วน 4นี่มี4 7 4 6 4 7 4 8ออก94ครับเลขวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอา56เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ มื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องก็เตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับ ครับก็สิเป็นวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่15ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 5 กับ 6ครับ ชุดวินเพิ่นได้พี่น้องเด้อ5 6 7 2 3 4นะครับ ครับชุดวิน จับคู่พี่น้อง5 5 2 5 3 5 4นะครับ6 6 2 6 3 6 4นะครับ
ทรายเขาแล้ว
ครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ 52 54 62 64นะครับ ครับส่วนตัวกันพี่น้องกันก็ลักเจ็ดพี่น้อง 72 74นะครับ อยู่ออกรอดปองซะแล้วพี่น้อง73 <laughs> เอาคอยเข่าตรงๆยิงเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 ครับชุดวิ่น 5 6 7 2 3 4 นะพี่น้องเนาะ เอา 52 53 54 62 63 64 กัน 72 74 พี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม